วันโนกับร้อนโนกับร้อนนู่นแหละ ไรเรื่องมันนอกกับพ่อหลัก อ๋อ กาวกินได้ไหมแก้วลิ้นแก้วลิ้น ไก่กับลิ้นเกี่ยวกับติน เกี่ยวกับตินครับ ไก่เส้นลิ้นกี่มิน ไอ้ร้อยมันกินเส้นมีแล้ว สบาย ไดจีวันนี้ตันแหงไดจีนะ นี่ป้าต่อป้าต่อนี่ป้าต่อนี่เหลยโคกอันนี้เหลยโคก ไอ้ร้อยไม่รู้ ใครไอ้ตังหลวนใจเลยตังหลวนเหงไตฮะเหงไตเหงไต เหงไตแย่เม็ด แย่เม็ดเหงไต ไอ้ร้อยเนี่ยมันหวานเลย แค่ว่ามึงมันกินดุมปังเดี๋ยวแกเจอให้กินแย่ไม่เม็ดอ๋อขอบคุณมากครับ ใจโรเปรตเลยเปรตนี่ สบายโดกไม่ลี่สบายดอกับพี่ หนาวเจ้าใสดาเมียวดาเมียวเรียวสักดอเรียวสักดอ โยเปิ่นน้อยเจ้าเจ้ากูกับว่า อังสุมาลิน พี่มาคอยเธออยู่ที่ทางช้างคอง เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ เธอทำอะไรคนดี กี้ เจ้าเจ้ากี้อยู่เลย ออกมาไวๆพี่อยากจะได้รอยจัง มาเคียงกับพี่งามพลังไม่ทิ้งน้องนางไปไกล สมมุติว่าเราละได้เข้าเรือนหอปนาปนาไปจูบปันใจ รักแม่นารีพี่ไม่ไปไหน จะพานายใหญ่ไปแพลตินัม เสื้อผ้ากระโปรง จะโรงปะตุงงามคำ ชื่อเขือกไอ้น้องไม่ชอบไม่จำพี่จะรักแต่คนดี เราจะไปกันจองก่อนดูหนอ Yes มันโปร Yes มันโปร โยมันเพลส โอ้ โอ้ สมมุติว่าหัวได้กับหมูจัง โอ้แม่รอยจังคงจุกุรา หมูจังกินไก่ส่วนหัวกินหญ้า มีลูกออกมาจะเหมือนอะไร บนหัวงอก ละล่ามไม่เดือยเหมือนไก่มึงคอยรออะไรเนี่ย กูตุ่มใต้ห้อง แคว้นกูโยห้ามมาแต่เตปี้ หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปหนามบินเดียวที่ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย จ๋า ช่วยมากเลยลูก